เปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนม ว้าว เหมือนของไม่มีค่าเลยอะ
ปายใช้บ่อยมากและเข้ากับพี่ปายมาก
แล้วเป็นคนอะไรใช้กระเป๋าทุกช่องจริง
ชอบมากชอบที่สุดและ obsess ก็คือน้อง work มากการใช้งานทุกอย่างคือดีมากใบนี้
เวอร์มาก
10 เต็ม 10 น่ารักเหลือเกิน
ๆน่ารักมาก
กูเคยอยากได้รุ่นนี้
คือกระเป๋าใบแรกในชีวิตแม่ออน อยากได้มาก แบบจะตายจะเป็นจะตาย กูอะเป็นคนที่จริง ๆ คิดเยอะนะเว้ยเวลาจะซื้อของอะไหนเล่าสิอะไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
ไหนเล่าสิ เปิดกรุกระเป๋าแบรนด์เนม เราจะมาให้ดูนะคะว่ากระเป๋าของพวกเราที่เราเลือกซื้อเป็นสไตล์ไหน และอันไหน practical อันไหนกูจะไม่ซื้ออีกแล้ว
มึงมึงสมมติถ้าให้มึงเดาอะมึงว่าของกูเป็นแบบไหน
ดำ glitter กูว่าของยิปอะอาจยังมีความหลากหลาย เพราะไอยิปอะมัน secretly ชอบพาสเทลและความน่ารักเนอะ
ลองดู ให้กูเดาของมึงนะ
โอ้ ไม่ต้องเดาหรอก
โอ้ยไม่ต้องเดา
มึงอยากได้กระเป๋าแบบกูปะ
ไม่เอา เมื่อกี้แม่เดินมาแล้วแม่บอกว่าเก็บดูได้พี่เนทด้วยนะ
ไม่
อย่าให้มันหาย กูคิดในใจหายไปก็ไม่มีใครเอาเอาไปไม่มีใครใช้ มาเริ่มจากกระเป๋าพี่หยิบนะคะ
เย
ผู้เข้ารอบมาห้าใบ
้
เริ่มจากใบไหนดีมึงที่มึงอยากพูดถึง
ใบที่กูชอบมากชอบที่สุดและ obsess ก็คือน้อง YSL มีความถูกจริตกับ
YSL บอก
เจ้ามาก
YSL
ราคาได้ไหมจำราคาได้ปะ
ตอนนั้นซื้อมาน่าจะห้ากว่า แล้วน้องอยู่ดีก็ขึ้นมาเรื่อย ๆ เลย
อืม
รีวิวหน่อยซิว่า YSL ใบนี้มันคุ้มค่าการซื้อหรือไม่ซื้อคะ เต็มสิบให้เท่าไหร่
สิ่งแรกนะคะคือน้องสวยค่ะ สิ่งที่สองนะคะ น้องแคบค่ะ
น้องใส่อะไรไม่ค่อยได
ใส่อะไรไม่ได้เล้ย
แคบสุดใจมากสุดน่าจะเหมือนแบบลิปสติก มือถือ
กุญแจรถใช้ยากมากถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเป็นคนเล็บยาว
มาก
เราหยิบเล็บคมมาก
ใช่
อย่าเลือกหนังที่เรียบแบบนี้เว้ย มันสวยของมันก็จริง
ค่ะ
แต่ว่ามันใช้งานยากมากจริง
แต่ว่า คือมันเป็นรอยง่ายมาก เวลามึงซื้อมึงถามเขาได้เลยว่ามันเป็นรอยง่ายไหม
มัน มันเป็นรอยภายในไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เลย รอยน้องจะชัดเจนมากเลยนะคะ และความยากที่สองนะคะ นอกจากแคบแล้ว ก็คือมันเกี่ยวไง
แล้วถ้ามันไม่เกี่ยวมันไม่สวยด้วยนะ
มันไม่เกี่ยวมันไม่สวย มันสวยตอนมันเกี่ยว
เวลานางถ่ายรูปอะรุ่นเนี้ยจะถ่ายรูปออกมาแบบนี้ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมากแล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ
นึก
ความไม่ค่อยจะสะดวกของน้อง
คือ
คือมึงจะเห็นว่ามันสวยอะตอนมันเป็นแบบนี้ใช่ปะ
เออ
อย่างสมมติมึงแขนอย่างเงี้ย YSL หายไปแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลามึงถ่ายรูปอะมึงต้องผลักเขาไปนิดนึง
บ้า
อาจารย์เพราะถ้าเกิดมึงสบายธรรมดา
มึงจะไม่เห็นยี่ห้อ
YSL หายไปแล้วนะ
ร้อยเก้าเก้าขายทั่วไป
แล้วน้องอะเป็นนี้อะไรไม่รู้ ขอโทษ คือมึงจะแนบไม่ได้
ก็ไม่กล้าไม่กล้าเดี๋ยวแบนเดี๋ยวแบนเดี๋ยวแบน
ไม่กล้าแนบไม่กล้าแนบ มึงก็เลยจะต้องเหมือนแบบ
มึงก็ต้องเดินอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่มึงจะต้องมีการเปิดเปิดช่องแขนนิดนึง ใช้ออยด้วยไง เดี๋ยวมันไปติดไปอะไร
เดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมันเลอะโอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยไม่เหมาะกับรุ่นนี้เลยอะต่อต่อเลยอ่ะอัน
ไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเค
หนึ่ง
นี้คือถ้าเกิดมีโอกาสให้ซื้ออีกเอาอีกไหมคะ
โอเค เอา
เอาไหมเพราะว่ามันสวย
อ่าเอานะ
สวย
อันนี้สวยให้สิบการใช้งานอาจจะให้ห้า
สวยให้สิบ ใช่สวยเต็มสิบ
การใช้งานห้าแต่ถ้าเลือกได้ซื้ออีกไหม
ซื้อ
ซื้อ
อ่ะ ไปต่อไปค่ะ
อ่ะอันใบต่อไป
ใบต่อไป
อ่ะในซีรีส์เดียวกันไหม YSL เหมือนกัน
ชอบมากแก้ตัว โดยการกูไม่ซื้อหนังเรียบแล้วค่ะ
เออ เป็นหนังอย่างนี้
เออเป็นหนังเป็นหนัง
เป็นนางอย่างนี้
work
นี่บูมาก
work มากการใช้งานทุกอย่างคือดีมากใบนี้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ
เออ
เพราะว่าไม่เป็นรอย
ช่องเยอะ
ช่องเยอะใส่ของจริง ๆ ได้เยอะมาก มีช่องใน
มีช่องข้างหลังด้วย
มีช่องข้างหน้า
อันนี้เหมาะกับไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันนะ
ใช่มีช่องมีช่องข้างหลัง
มีช่องข้างหลังหันหลัง
นี่ช่องข้างหลังเป็นแบบตึ๊ก มันจะ match ได้ง่ายกว่าใบนี้
อันนี้ต้องแต่งตัว glam ๆหน่อยเนี้ยได้อยู่
อันเนี้ยแบบมึงใส่ก็ได้เลยเห็นปะ
อ่ะก็ได้อยู่ก็เป็นแบบ
เออจริง
ใช่ แล้วก็
เก๋
แล้วถ้ากูอะ
เวลาไปต่างประเทศก็เป็นแบบ
ๆไม่ได้ cross body ได้
cross body
อ่ะให้เป็น cross body ประมาณนี้ก็ยังได้อยู่
cross body ใช่รู้สึกว่าทะมัดทะแมง
ประมาณ
ช่องใส่ได้เยอะมาก
เออ
แล้วก็ไม่เป็นรอยง่าย เพราะฉะนั้นใบนี้ 10เต็ม10 ไปเลยค่ะตบมือ
อ่า อ่ะใบต่อมา
ใบต่อมานะคะก็คือเป็นตัวอย่างของกิเลสทั้งนั้นเลย ก็คือน้อง
Balenciaga
น่ารักเหลือเกิน
น่ารักมาก
กูเคยอยากได้รุ่นนี้
แน่นอนเป็นรอยง่ายมาก และน้องเห็นว่า เออ ก็ดูขนาดก็โอเคนี่คะ แต่อย่าเชียวนะคะ น้องแคบมาก
แคบมาก
ปริมาตรอะค่ะทุกคนมันอาจจะดูใหญ่เท่านี้ แต่ปริมาตรจริงๆอะมันจะแค่สี่เหลี่ยมนี้เองนะ
อ๋อเห
ใช่
เพราะว่ามันมันโค้งตรงนี้มึงเห็นปะ
รอ
มันโค้งไม่พอมันเอียงออกเป็นสายสี่เหลี่ยมคางหมูมึงนึกออกไหม
มัน มันทั้งโค้งแล้วมันก็ทั้งเว้า
และเอาจริง ๆ นะ มึงง้างบ่อยๆอะข้างบนเป็นรอยพับได้อีกนะ แต่สังเกตหยิบก็ไม่กล้าง้างเยอะ
ใช่
ไม่กล้างานเยอะ
เห็นปะ
แล้วก็อันเนี้ยคืออันที่น่ารักมากใช้บ่อยเหมือนกัน ใส่ของได้น้อยที่สุด อย่าใส่มือถือเชียวเพราะใส่ไม่ได้นะคะ ซื้อเพราะว่าเหมือนตกหลุมรักในความในความตอแหลของนาง
อืมอืม
อัน
เท่านั้น
ใช่
นี้กี่บาทหรอ
เองประมาณห้ากว่าห้ากว่าเหมือนกัน
ห้า อันนี้จะมีความน่ารักในการจับแบบเนี้ย เห็นปะ
ใช
อ่าก็ถือหิ้
มันจะแบบ
่ใช่
วหิ้วได้ feel นี้คือออกงานได้ดูดีดูตอแหลดี
ดินเนอร์ดินเนอร์
ดูตอแหลด
อะไรอย่างเงี้ย เอีอ ก็คือถือได้สะพายได้กรุบกริบใส่ของไม่ได้มาก แต่เราก็คือเวลาจะไปกินข้าวใดๆแค่กุญแจรถกับลิปสติกพอ
อืม อ่ะอย่างนี้ถ้าเลือกได้ซื้ออีกไหมคะ
พอ ไม่ล่ะ
อ่
มีใบนี้ใบเดียวพอ
โอเค
า
อ่าอ่าใบไหนใบไหนต่อใบไหนต่อ
ต่อ
ใบนี้นะคะเป็นใบที่ได้มาตอนรีวิว สีดูเป็นกูมาก
ใช่ดูเป็น
ก็คือ
อืม
มึงมาก
ความ beige match ง่ายเพราะเป็นคนชอบแต่งตัว earth tone ใบนี้ให้สิบเต็มสิบ
อันนี้
จำได้ว่าโทรมาแล้วบอกว่ามึงกูชอบโค้ชไปเลยอะ
ใช่
อ่ากระเป๋าโค้ช
เราได้โค้ชนะคะ รุ่นแรกเป็นสีดำ identical เลยแบบเดียวกันเป๊ะคือรูปนี้ ใช้บ่อยมากเพราะว่าข้อดีของน้องน้องเป็นหนังที่นิ่ม นิ่ม
นิ่ม
หนัง
ไม่เป็น
จริง
แท้ด้วยเหรอ
รอย ราคาน่ารักหมื่นกว่าๆ
เข้าเลย
ใส่ของได้เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้กระเป๋าที่คุ้มค่า คุ้มราคา
อืม
ก็แนะนำ
อืม
โค้ชนะเดี๋ยวนี้โค้ชทำมาน่ารักขึ้น
โค้ชค่อนข้างโอเคทำดีมาก ใช่
ใช่ใช่กูมีโค้ชอีกเต็มเลยที่ไม่ได้เอามานะคะ
อ่ะ
เดี๋ยว insert รูป ติงติงติง
โอ
อ่ะ
้
ใบสุดท้าย
แต่ไม่ท้ายสุด
กระเป๋ากลุ่ม
กระเป๋ากลุ่มก็คือน้อง
กระเป๋ากลุ่ม
มาลอง
Balenciaga
อันเนี้ยถามจริงคุ้มกับมึงปะ
คุ้มที่สุด
ใช่
ตอนแรกอะพูดตรงๆเลยนะ ที่เห็นรุ่นนี้ออกมาไม่แลเลย
เบื่อ
พอรู้สึกว่า detail เยอะไป กูชอบอะไรเรียบๆทีนี้
อืม
Holiday Spirit ไปโตเกียว เพื่อนซื้อกันแล้วอีปามันซื้อเดี๋ยวนั้นเลย
เออ
พอซื้อไปอีปามันหิ้วเฮียแม่งก็สวยเว้ยแอบถามปา มึงใส่ของได้เยอะจริงปะวะ
เยอะ
เยอะมึงอียิปนู่นนี่นี่อีปามันก็เป็นนักป้ายอยู่แล้วไงมึง
มึง
ไร
มันเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันนูนได้แล้วอีปลาใส่เหมือนคนแบบเหมือนไหปลาร้า
ใส่กล้องอ่ะ เอ ใส่กล้องอ่ะ
เหมือนแบบนูนกว่านี้ไม่ได้แล้วแบบปิดไม่ไหวอะมึงเราแบบบ้าแล้วตรงเนี้ยเลื่อนได้หมดเลยนะคะ เป็น
ใช่
ใช
สะพาย
สามารถสะพายเป็น
่
cross
cross body ได้
สะพายนี้ แล้วเวลาแต่งตัวธรรมดาเห็นปะอย่าง jumper เหมือนกู
น่ารัก น่ารัก
ดูเก๋เลย
ก็ ดูเก๋ดูมีอะไร
ราคาเท่าไหร่นะ มึงซื้อมาเท่าไหร่นะ
กูจำไม่ได้แล้วตอนนั้นอะหกหกเนี่ยเข้ากับอะไรก็ได้จนงงอะ
เข้ากันเอองง
ใช่ เป็นรุ่นที่ใส่ออกงานก็ได้
ก็ได้
ใน
แต่วันธรรมดา daily life
เนี่ย
ในชีวิตของยิปที่ซื้อกระเป๋ามากูภูมิใจกับใบนี้สุด
ก็ได้
เพราะว่า
โคตรน่ารักอะ
กูรู้สึกว่ามันจะเรียบก็ไม่เรียบ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าก็ไม่ฟ้าจะเทาก็ไม่เทา
เออ
เฮ้ยกูตบมือว่ะ
แบบ match ง่ายมาก อันนี้ก็คือเป็น 10 เต็ม 10 เช่นกันนะคะ ส่วนเรื่องของริ้วรอยอะไรก็คือ
ช่างเลย
ไม่มีปัญหาเลย
โดนฝน
ลุยลุยเลย
ลุย ลุยได้เลย
ลุยเลย เหมาะที่จะมีไว้นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
มีอันไหนที่บ้านที่อยากพูดถึงไหมจ๊ะ
มี มีอันหนึงที่เอามาด้วย
อ่ะ
คือกูก็เป็นคนมินิมอลนะ แต่ว่า
อันนี้มินิมอลไปหน่อย
มึงว่าอันเนี้ยมันมินิมอลไปปะ
oh my god มึงแอบซื้ออะไรแบบนี้ด้วยเหรอ แต่อันนี้
อ่
เออ
มันคือไว้ห้อยเปล่า
า ไม่ใช่ อันนี้คือเอาไว้ถือ แล้วจริง ๆ แล้วอ่ะเขาอ่ะมีสายมาด้วย
ไม่แต่กู get นะ เพราะว่า feel Chanel ชอบทำใบเล็กแบบนี้เหมือนกันที่ใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ที่เล็กจิ๋ว ใส่หลงใส่เหรียญมึงเชื่อป่ะคือตอนนั้นนะที่กูอยู่ในช็อปอะกูก็รู้สึกว่ามันจะ work แน่ๆ
เฮ้ยแต่
ว่ามันจะต้องน่ารักเวลาที่มันแบบ
มึงแต่มัน work เว้ย เวลามึงไปงานใด ๆ แล้วมึงจะใส่แค่กุญแจรถกับลิปสติกแค่นั้นเลย
คุณแจรถกูใส่ไม่ได้ด้วยซ้ำ
จริงๆอะเขาก็น่ารักอยู่นะ ไหนไปมึงลองห้อยซิกับชุดขาวยีนมึงได้ไหม
กูว่าได้ กูใส่กับอะไรก็ได้ อันนี้ได้
ก็น่ารักอ่ะ
อันนี้ได้
แต่เชื่อปะยังไม่เคยใช้เลยสักหนึ่งครั้ง
เชื่อไม่แปลกใจ ใส่อะไรไม่ได้เลย
ยังอยู่ในถุงอยู่เลย จบแล้วค่ะรีวิวกระเป๋าของพี่ยิปนะคะ
มาดู มาดูของกูดีกว่าเก็บของกู
นี่คืออะไรอ่ะถุง
อะไร
คือ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
มินิมอลกว่าอีฟอีก ถ้ามึงเห็นว่าอีฟมันยังมีสีนะเว้ย ของกูไม่มีสีเลย
ว้าว
ไม่มีสีจริงๆ
เหมือนของไม่มีค่าเลยอะ
โทษทีนะน้อง
เฮ้ยปายเก็บของไม่ดีมาก ๆ
ไม่คือกูก็เป็นแบบมันนะ คือพวกเรานะจะเป็นคนที่ซื้อกระเป๋ามาใช้แบบใช้จริง
ก็ใช้อ่ะก็คือใช้ก็คือใช้อ่ะ
ๆ อ่ะ เออ
โอ้ my god ปาย จะฟ้องแม่นี
อย่านะ แม่ไม่เคยรู้ว่ากระเป๋ามูราคาเท่าไหร่
แม่นีเขาไม่เอาผ้ายัดใส่กระเป๋าด้วยค่ะ
ไม่อยากเลย ใบที่กูเลือกมา เป็นแค่ส่วนเดียวที่บ้านมีเยอะมากอีฟยังมีสีฟ้า
อ่ะอันนี้พี่ไปก็มีหนึ่งนางใส่ถุงไว้
ใช่เพราะว่าไอ้นี้มันเขียวง่ายอ่ะ
อ่ะไอยิบให้สิบเต็มห้ามึงอ่ะ
มันเหี่ยวง่าย
ให้เท่าไหร่คะ
ถ้ารูปลักษณ์นะ กูก็ให้สิบเต็มสิบนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ซื้อใหม่อีกรอบไม่ซื้อ
โอเค
เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้อ่ะ
กูยังซื้ออยู่ดี
กูไม่ได้ใช้อ่ะมันไม่ใช่กูอ่ะ
เออ แต่มันเป็นมึงอยู่นะ
มันเป็นมึง
แต่มันก็เป็นกูอยู่แต่ว่าตอนกูซื้อกูรู้สึกว่ามันสวยมาก แต่ตอนกูใช้จริงกูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเอางี้กูเป็นคนใส่ของเยอะ
อ่าโอเค
คือจริงๆอ่ะกูเป็นคนมีปราด้าแบบ
จริง
ถูกปลาด้ามึงเยอะ
เดียวกันหลายใบมาก
อ่ะเราช่วยถืออ่ะมา
มันต่างกันตรงที่หูแล้วก็เป็นสายยาว อันนี้คนละรุ่น
สั่ง
เป็นคนรู้สึกว่าเราเป็นคนแต่งตัวเบาคือเวลาจะไปงานก็จะคือดำล้วน ดังนั้นกระเป๋าอ่ะ <laughs> กระเป๋าก็จะเป็นอะไรที่แบบ
แป๊บนึงเราคิดว่าเราเป็นคนแต่งตัวเบา
คนแต่งตัวเบา
กูกับยิบคือแบบแอบมองทะลุแบบผ่านกระเป๋าที่มันโค้งเคโค้งเคแต่เป็นตากูกับยิบเนี้ย
ไม่ คือกูชอบใส่สีดำเวลาแบบแบบใบเนี้ยกูรู้สึกว่ามันจืดเกินไปเวลาที่กูถือมันเป็นไนลอนกูไม่ชอบกระเป๋าผ้า
อ่าอ่ะ อันเนี้ยโละอันเนี้ยโละ
อันนี้เฉยๆมากๆ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กระเป๋า Prada ที่ราคาไม่แพงกูว่ารุ่นเนี้ยโอเค
ตอนที่กำลังจะซื้อเลยทำไมคิดว่าต้องมีสีครีมนี้
เพราะว่าตอนแรกซื้อสีดำก่อนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ของใส่ของได้เยอะดี
ใช้ดีจังเลย
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะซื้ออีกใบหนึ่งที่เป็นสีอ่อนอะเราไม่อยากได้เป็นแบบสายยาวเหมือนเดิม
อ่า
ก็เลยซื้อใบเล็กสรุปซื้อใบเล็กมาใช้ใบยาวเหมือนเดิม
อ่ะ
แต่ใบเนี้ยคือใส่ของได้เยอะจริง แต่ว่าการใช้งานคือจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เยอะพอสำหรับกูก็จะเป็น
อืม มึงต้องมีกระเป๋าเสริมอยู่แล้ว
ก็จะต้องมีกระเป๋าอะโน
เป็น crossbody ANO
อันนี้เนซื้อตามไปเลย
เออส่วนใบนี้เป็นใบที่รู้สึกคุ้มค่ามาก ๆที่จะใช้
อืม
ไปใช้บ่อยมากและเข้ากับพี่ปาย
มาก
แล้วเป็นใบที่ใหญ่กว่าใบเมื่อกี้นะ ใส่ของได้เยอะกว่ากูรู้สึกว่าใบเนี้ยเป็นใบที่ complete มากๆจบเลย
อืม อันนี้เป็นซิปนะคะทุกคนอ่ะ
เป็นซิปข้างในไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีช่องไม่มีอะไรเลย
อ่ะเปิด
แต่ว่าใส่ของได้เยอะและ complete
หรอไม่มีช่องเลยเหรอ
ไม่มีช่องเลย complete look มาก
แต่ใบนี้แพงนิดนึงเท่าไหร่นะแปดปะ
ใบนี้น่าตอนนี้น่าจะประมาณ 8 ใบต่อมาของ Prada ที่กูชอบเลยคือใบนี้
อ่ะ
คือกูเห็นรุ่นน้องคนหนึ่งสะพายแล้วกูรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถใส่กับกางเกงยีนแล้วดู look เราไปงานได้ เอางี้ ชุดมึงไม่ได้ โอเคนะชุดอีเมลได้
อ่ะ ชุดกูไปงานกูจะไปงาน
ไปงานแล้วออกมาก็คือดูเก๋ใส่กับชุดอะไรก็ได้สะพายก็ได้
แล้วใส่ของได้เยอะเหรอ
ใส่ของได้เยอะมาก
มันดูมันดูกว้างเหมือนกันนะมึงอู้
แล้วเป็นรอยง่ายไหม
เป็นรอยง่ายนิดนึง แต่มันไม่ได้เป็นรอยเหมือน YSL ที่มันจะเป็นรอยเล็บแบบนั้นนะ แต่มันจะเป็นรอยของการใช้งานเลย
หนังมันคนละแบบ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้ก็น่าจะต้องมี 7-8 แต่ว่ามันเรียบหรูใช้ได้หลายโอกาส ถ้าให้กูให้คะแนนใบนี้กูให้ 10 10 เหมือนกัน
โอ้โห
ว้าว
ใบนี้ก็ให้ 10 10 โอเค
unexpected shit
อีกยี่ห้อหนึ่งที่กูชอบมาก ๆ คือ Celine ตอนกูไปดูอ่ะ กูรู้สึกว่ากูถูกใจกับหนังสีน้ำตาลมาก ตอนนั้นกูซื้อมาประมาณหกหมื่นกว่าบาทมั้ง แล้วก็ในช็อปไทยมีน้อยมาก ๆ เพราะว่ามีขายที่เมืองนอกเท่านั้น
อืม
แต่ว่าตอนกูซื้ออ่ะ กูชอบมากแล้วกูใช้เขามาช่วงหนึ่งเลย
อ๋อ
แต่หลัง ๆ กูไม่ได้หยิบเขามาใช้ เพราะว่ากู
พอไม่เห็น โดนทับอยู่
ใช่เขาไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วก็ปัจจุบันใช้ใส่กระเป๋าที่ของเยอะมาก กูเลยไม่สามารถใช้น้องได้ หนังไม่พังง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเจ๊งอ่ะ
แล้วรุ่นนี้เนรู้สึกว่าเป็นใบหนึ่งเลยนะของปายที่กูมองแล้วแบบโซปายแล้วกูยังอยากได้ เพราะว่ามันเป็นรอยที่เวลาเก่าแล้วยังสวยอยู่
มึงว่าป่ะว่ากูชอบกระเป๋าครึ่งวงกลม
เออ มึงชอบกระเป๋าครึ่งวงกลม
เออ มึงชอบกระเป๋าคือวงกลมนะ
อันนี้กูก็ชอบของ Celine
เนี่ยนะคะน่ารัก
อีกใบหนึ่งของ Celine ที่กูรู้สึกว่าชอบคือใบนี้
อันนี้ใบออริจิที่แบบ must have
ใบนี้เป็นใบ must have ที่ใหญ่ใส่ของได้เยอะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Celine ที่ดูโอเค แบบใส่ของได้เยอะจริงๆ ก็ใบนี้ก็ดีแต่ที่กูไม่ชอบคือกูเป็นคนชอบสะพาย
อืม
แต่สายยาวเขาเล็กมาก พอเวลามึงสะพายปุ๊บอะมันจะเจ็บไหล่นิดนึงเว้ย กูก็เลยไม่ค่อยหยิบน้องมาใช้แต่ถ้าจะใช้อะก็คือจะใช้ในการไปงานแล้วก็ถือแค่นี้มากกว่า
อืมอืม กูมี exactly แล้วเป็นใบใหญ่ เพราะเมื่อก่อนฮิตกระเป๋าใบใหญ่
ขายพีทกระเป๋าใบใหญ่กูเลยชอบรุ่นนี้เหมือนกัน รุ่นนี้หนังดีมากนะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยง่ายรักษาง่ายมาก
อืม
แต่ใบที่กูรู้สึก regret ที่ซื้อคือ Celine ใบนี้
จริงเหรอทำไมอ่ะ
หรอ
ใบนี้ปัจจุบันน่าจะต้องมีแสนห้า กูซื้อที่ฝรั่งเศส คือกูถามเขาว่ามันเป็นรอยง่ายไหมเขาบอกมันเป็นรอยง่าย แล้วมันเป็นรอยง่ายจริง ๆ แบบตั้งแต่วันแรกที่กูซื้อมาเลย ทีเนี้ยมันเป็นใบในฝันละกัน มันเป็นแบบรุ่นที่กูรู้สึกว่ากูอยากได้มานานมากๆ แต่ตอนนั้นพอไปซื้อที่ฝรั่งเศสอะมันตกใบละประมาณแสนต้น
เออ
กูเลยซื้อ แต่พอเอามาใช้จริงคือมึง คือมันเหมือนใส่ได้เยอะเว้ย แต่จริง ๆ มันใส่ได้ไม่เยอะ เพราะว่าพอมันปิดปุ๊บอะ
หรอ อ๋อ มันแคบอยู่ด
มันแคบแต่ว่าพอมันอ้าออกมา
ี
yes มันใหญ่ แล้วพอ
กูรู้แล้ววันเกิดมึงกูจะซื้ออะไรให้
ทำไม
ผ้าโหลๆอะผ้าเล็กอะมึง
ใส่ไว้ในกระเป๋าใช่ปะ
มันเอาไว้ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า นั่นแหละ คือกูอ่ะเลยรู้สึกว่ากูแอบ regret ที่ซื้อมา แต่เป็นใบที่กู
แต่เข้ากับมึงนะ
ใช่คือสวย
เข้า สวยสวยสวย
แต่ว่าใส่ของได้น้อยเกินไปหน่อยสำหรับกูประมาณแล้วดูแลเยอะจริง
แล้วก็ต้องดูแลเยอะไป
ๆ
เพราะปายเขาเป็นคนชีวิตจริงเขาจะใช้อย่างเงี้ยอะหยิบอันนั้นมา
ใบนี้เป็นใบที่คนถามเยอะมาก
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเขาจะใช้ทุกวันจริง
โอ้ my god
อันนี้คือใบบาลองที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่กูซื้อมาในชีวิตนี้ คนถามเยอะมากว่ากูใช้กระเป๋าอะไรคือกระเป๋าบาลอง
ๆคนที่อะไรใช้
ที่ใหญ่มากๆ
คนอะไรใช้กระเป๋าทุกช่องจริง ๆ ตรงนี้มีตรงนี้มี
ใส่คอ
ตรงนี้ก็มี
ม
ตรงนี้ม
นะเนี่ยีมี
ี มีมีมีทุกช่องแล้วเป็นใบที่ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากลงทุนในบาลองสักหนึ่งใบ แล้วรู้สึกว่าจะได้ใช้เยอะซื้อรุ่นนี้เถอะ รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เป็นรุ่นที่ฮิตที่สุด แต่ว่ากูรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่ใส่ของได้เยอะมากๆกูซื้อมา
อืม
72,000ในเมืองไทย
อืม
โอเค บาลองอีกหนึ่งใบ เป็นบาลองกลุ่ม
อันนี้ไซส์เดียวกับกูปะ
ทีเนี้ย ใช้เดียวกับอีฟเลย แต่ว่ากูทำให้สายมันยาว คือรุ่นเนี้ยกูรู้สึกว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานมากๆ
อ๋อ
เพราะว่ากูเป็นคนไม่ระวัง อีกหนึ่งรุ่นที่กูใช้บ่อยที่สุดเวลาไปงาน
อีกแล้ว glitter
เป็น glitter ใบนี้คือ
คนเราจะต้องมี glitter กี่ใบ
กูมีใบนี้สองใบ หูขาวกับหูดำฮะมึง
นี่ของยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อ chatostudio เป็นแบรนด์ทั่ว
อ๋อ
ๆ ไปราคาไม่แพงมาก คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้กระเป๋าใบไปงานสักหนึ่งใบนะ
ดูดีอ่ะ detail ดี
ซื้อยี่ห้อ Chato แล้วรุ่นที่มันเป็นแบบมีกิมมิคบางรุ่นจะเป็นขน บางรุ่นจะเป็นวิบวับแบบนี้
น่ารัก
ราคาหมื่นกว่าบาท
โล
ราคาดีมากแล้วเหมาะกับการไปงานมาก ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย อีกใบที่กูชอบคือ Goyard ซึ่งกูอ่ะจะใช้เวลาไปต่างประเทศบ่อยมาก
อืม
ซึ่งกูว่าอันนั้นอ่ะดูดีในการถือ แต่ถามว่าราคาแพงไหม Goyard ก็ถือว่าแพงมากเหมือนกันแต่ได้ใช้งานจริงกู
อืม นี่แหละค่ะเป็นของกู กูเครียดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงมีแต่ของใช้งานจริง
สุดยอด
โอเค มาถึงของพี่เนะบ้าง หลากสีสันมากเวอร์
กูอึดอัดปะ
เหมือนเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันมึงว่าปะ
จะพูดถึงอันแรกก็คือกระเป๋าใบนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมันคือกระเป๋าใบแรกในชีวิตแม่ออน
ว้าว
มึงมันเป็นรุ่นกล้วย รุ่นแรกแล้วซึ่งตอนนี้กลับมาฮิตมากก็เป็นอันหนึงที่ชอบมากนะคะ
อ๋อวินเทจเนาะ
ใช่เวลาใส่ถ่ายรูปก็จะเป็นแบบ feel นี้ feel นี้ โอเคกับอีกอันนึงนะคะ ที่ตอนนั้นโควิด แล้วพอเปิดโควิดปุ๊บจำได้เลยว่าไปสิงคโปร์เจอใบนี้เป็นใบแรกที่เกือบแสน แต่ว่ามึงมันใช้ได้แบบสองด้าน สามารถถอดออกมาแล้วแต่ละอันอะเป็นกระเป๋าครัชได้
อ่า
อ่า
เป็นกูกูซื้อใบนี้
แล้วก็มีที่ใส่เหรียญ
ฮะ ไม่เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะไงยิป
กูอะเป็นคนที่จริง ๆ คิดเยอะนะเว้ยเวลาจะซื้อของอะอะไอยิบรู้ไม่กูเป็นคนแบบคิดเยอะ
อืม
คิดมากี่รอบแล้วเนี่ย
กูคิด กูคิดหมดเลย เชื่อหรือไม่ว่าไม่มีใบไหนที่กูซื้อแล้ว regret เท่าไหร่ มีใบเดียวที่ซื้อแล้ว regret ก็คือใบนี้ feel ช่วงโควิดแล้วไอ้ Jacquemus เนี่ยมันก็ดังมาก
มูส
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนังกลับแล้วก็เป็นขน กูรู้สึกว่าสี่ห้าหมื่นปะ
เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าน่ารักแต่ก็เออมันใช้ได้น้อยใส่ของได้น้อย
ใช้ได้น้อย น้อย
แล้วใช้ได้จริงก็คือสี่เหลี่ยมนี้เล็ก ๆ เหมือนที่มึงบอก โอเค
โอเค
อันนี้เป็นอันที่คิดแล้วว่าอยากได้มาก แบบจะตายจะเป็นจะตายแบบประสาทเสีย
หนักมากเป็นกระเป๋าที่หนักมาก
คิดไปเองว่าจะต้องมี เพราะว่าเขาบอกว่าจับแล้วมีห้อย อ่ะมึงลอง
อ๋
นี
อ๋
อ
่
คือถ้ากดอ้วนมา
อ
จะกระแลใหญ่นี่พังเลยนะ ไม่ได้นะ
มีความเก๋ไก่ยูเลกา
แต่แต่อะไร พอเวลาสะพายไปไม่เห็นสายเฮียนี่เลย
เอ้ยหรือหรือมันมีวิธีสะพายอื่นวะที่แบบให้เห็นสายห้อยอ่ะ
เอามาดูดิ
อ๋อนี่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 เอามือเข้าไป อ่ะ นี่
ก็ไม่ได้สะดวก
ก็ไม่ได้สะดวกอีกเช่นกัน
แปลกอ่ะ
anyway น่ารักมาก
Gladiator หรอต้องมีแบบ
เจอที่ญี่ปุ่นแล้วทุกครั้งเซลล์ขายก็ชอบบอกว่าจะสองใบใน
เออ only
กรุงโตเกียวหรืออะไรสักอย่าง
in Japan อ่ะ
ในที่สุดอันเนี้ย regret เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่กล้าเอาไปกินอะไรเลย เพราะว่ากลัวขนดำแล้วถามหน่อยถ้าดำก็คือไม่รู้จะทำความสะอาดยังไง
อ่ะก็ถูก
แล้วสีชมพูคือชมพูนี่ถูกต้องมากๆ
ก็ดูเป็นเนะ
ถ้าให้ซื้ออีกก็เอาไหมก็ซื้อแหละ เพราะว่ามันน่ารัก
กี่บาทเหรอเนี่ย
โอ้โหแปดเก้าหมื่นเหมือนกันมั้งอันเนี้ยมันน่ารักอะโอเคต่อค่ะ
อืม
เป็นพวกนี้ที่
อ่
เป็นเป็น
ชอบ
า
อันนี้อยู่ในซีรีส์เดียวกันถูกไหม
มากๆซีรีส์ยาโยอิคืออยากเป็นเขาชอบเขาเขามีของออกมาเราต้องซื้อเออถ้า
อันนี้เป็นหลุยส์วิตตอง
อันแรกเลยทรง Speedy แล้วเป็นเล็กอย่างเงี้ย คือใช้คุ้มใช้ดี มีสายยาวด้วยก็คือบ้าไปแล้ว
คือจริงๆกระเป๋าหลุยส์วิตตองอ่ะ มันดูเป็นกระเป๋าที่ใช้ได้จริงนะ
เนาะมัน practical มันประสาทแต่อันนี้นะคะผ้าเช็ดหน้าที่บอกที่
เออ
เดี๋ยวจะซื้อให้ปลายโหลนึง
จะซื้อให้ไป
แล้วก็จะเป็นหนังแบบนี้ทั้งหมดเลยเห็นปะไม่เป็นรอยง่าย
หนังไม่เป็นรอย
เนะมีแต่เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เปิดได้เลย
อ่ะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนะเลือกแบบมีสิบใช้ได้จริงหมดเลย อันนี้เวลาไปออกงานก็คือถืออย่างนี้ได้หรือมึงสะพายได้สองด้าน
มีสาย
สีข
อ๋อสีขาว
โอ้
าว
หรือว่าจะแด
ขาวสีแ
หรือจะ
ง
ดง
แดง แล้วน่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักแต่กูไม่ใช้นะ
เออ กูก็ไม่ใช้เหมือนกัน
นี่ก็เป็น
เออ อันนี้ก็น่ารักดีก็
คิวๆเฮ้ยกูอยากเห็นยิบถืออะ
มันไม่เป็นไรเนะไม่
อยากอยากเห็นอยากเห็น มันมีคนไม่เข้าอ่ะ
เออ มันมีคนไม่เข้า
โอเคโอเค
มีเยอะเนี่ยเชื่อกู
อ่าโอเคโอเค
โอเค
ถ้าเกิดพูดถึงหลุยไปแล้วก็เอาหลุยต่อไปเลยดีกว่าอันนี้เป็นอันที่แบบเห็นตั้งแต่ฟาเรลเข้ามาทำในหลุยส์วิตตองอะแบบชอบมาก
อ่ะได้
รู้สึกหลุยส์วิตตองวัยรุ่นขึ้นไปเลยอะ
อันนี้ก็ดูใช้ได้จริง
เออใช้ได้จริงหนังแข็ง แต่ว่ากลายเป็นว่ากูอะยังไม่เคยใช้เลยตั้งแต่ซื้อมา
กูเชื่อเพราะว่า
กูก็เชื่อ ขอดูหลังหน่อย
อ๋อใช้แล้วที่ญี่ปุ่นครั้งเดียว แต่ว่าเนี่ยเวลาแม่ออนเก็บคือนี่ทิชชู่
เขามาห่อให้
เขามาห่อให้
เขาสุดยอดจริง
เขาเป็นสุดยอดจริง ๆ ก็ยังไม่เคยใช้เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันใหญ่นิดนึง แล้วก็ตรงเนี้ยกลัวโดนฝนแล้วก็มาลองอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักคุ้มค่าดี
น่ารักนะ
มึงรู้ปะกูมีเหมือนกันแต่เป็นสีขาว
สำหรับตอนนั้น
ไม่เปื้อนเหรอ
เปื้อน
อื
กูว่าสีชมพูมันถูกต้อง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแพ้ทางกับสีชมพูที่ถูกต้องแบบนี้นะ แล้วก็จะหลอกตัวเองว่ามันคนละเฉด
อ๋อ
มันคือเฉดเดียวกัน ใกล้เคียง
อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่คุ้มสุดๆ ทุกงานทุกประเทศอันนี้ซื้อที่อังกฤษ
อ่ะ กระเป๋ากลุ่ม
กระเป๋ากลุ่ม
กระเป๋ากลุ่ม อ่ะ อันนี้ก็คือซื้อที่เมลเบิร์น
เป็นกระเป๋าเหมือนเหมือนพี่ปายที่เป็นยีนแต่เป็นรุ่นสีชมพู
อ่าอ่าอ่า
และใบนี้เป็น inspire ให้พี่ปายไปซื้อรุ่นเดียวกันนะคะ
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่ชอบมาก ๆ เพราะว่าใส่บัตรใส่อะไรได้จริง ถ้าเกิดใครชอบเป็นผ้าก็อันนั้น หรือว่าใครชอบเป็นหนังก็อันนี้
อันนี้มี3ไซส์ก็คือไซส์เล็กสุด คือเขาเรียกว่ามินิแล้วก็เป็นไซส์ธรรมดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่
ขอถามหน่อยค่ะว่าระหว่างสองอันนี้อันไหนจุกว่ากันคะพี่
อ่ะ อันนี้จุกว่าค่ะ
ใบนี้
อ่าโอเค
แต่ว่ามันก็จะให้ mood ไม่เหมือนกัน เพราะอันนี้ก็จะให้
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
mood แบบตึกๆ อีกอันหนึ่ง
อ่ะสีชมพูอ่ะสีชมพูอีกสีชมพู
เหลือ
อันนี้ก็เฉยๆ
หนึ่ง
เห็นเป็นทรงถังแล้วก็อันนี้เฉยๆอะ
ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้
แต่อันนี้ดี กูว่ากูอะมี soft spot ให้บาลองอยู่แล้ว
หยิบสองสปอร์ตสปอร์ต
อ่ะ soft spot
สองสปอร์ต
soft spot อะบาลองเขาจะมีความเป็น
street
กากกันวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ปากกันเออ ในขณะเดียวกันยิบมึงรู้ไหมว่ากูซื้อมาเหมือนกันแบบเดียวกันเลย แต่ของกูเป็นสีเทาใบใหญ่ กูไม่เคยเอาออกมาจากถุงเลยตั้งแต่วันที่ซื้อจนถึงวันนี้
จนถึงวันนี้หรอ
โอ้ยขายเหอะไป
เพราะว่ามันแข็งมากอะสำหรับกูอะ
แข็งมากแต่
แล้วใหญ่มากตอนกูซื้อ
ใส่ของได้เยอะมากนะ
ใส่ของได้เยอะมากใส่ของได้เยอะมาก กูรู้สึกว่ากระเป๋าบาลองนะเป็นกระเป๋าที่ใช้ได้จริง
ไหนลองถือสิว้าว
ว้าวสีมันแบบ
ขนลุกเนาะขนลุกกับโอเค อันนี้เข้า Prada แล้วก็แค่หน้ามืด คือหยิบทุกอันที่เขาไม่ได้คิดเลย เออ น่ารักจัง
regret ไหม regret ไหม
นิดหน่อย แต่ก็ช่างมันอย่างน้อยก็เออ กูไม่เคยมีสีเขียวเลย
ไม่เห็นเคยใช้เลย
ปึ้งเขียวมะนาว เออ ใช่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
คือจะบอกว่าเวลาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เขาจะมีการ์ดให้การ์ดอันนั้นแนะนำว่าถ้าใครซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเก็บไว้ให้หมดเผื่อ
การ์ดอ่ะ
จริงเหรอ
วันที่เราขายต้องใช้ เวลาเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมก็อย่างที่พี่เนบอกนะคะ เอากระดาษหรือเอาอะไรก็ได้ยัดเขาให้เป็นทรง แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันอยู่ในถุงในซองเหมือนเดิม
อืมอืมจริง
อืม
ๆ แล้วมันมีวิธีการเก็บด้วยแต่กูยังไม่กล้าบอกมากเราไม่ได้เซียน
เราไม่ได้เซียนอะเออเราไม่ได้เซียนใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่อยากซีเรียสอะพยายามซื้อกระเป๋าที่มึงลุยได้จริง ๆ แล้วไม่เป็นไรหรอกมึงมันก็มีวันหมดอายุ
มันก็เอาไว้ใช้
เออเพราะว่าเราสามคนอะสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือคงไม่ได้เล่นถึงขนาดกระเป๋าใบละล้านอะไรอย่างนั้นเลยอะสำหรับกูอะเกินแปดหมื่นคิดเยอะแล้วนะ
อืม
กูไม่เกินแสนแน่
เอออย่างอันเนี้ยน่ารัก
อืม
ๆได้ใช้ไหม
ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วดูท่าทางยิปก็มีกระเป๋าที่จะปล่อยไป
คนละแบบ
<laughs> แล้วก็มีกระเป๋าที่จะปล่อยนะคะใครอยากให้เราปล่อยของก็มีนะ
เออ
เพราะว่า
เน้มึงปล่อยเหอะ
อ๋ออันนี้ไม่อยากปล่อยเลย แต่มันจะมีแบบมีรองเท้าบาลองขนอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีแบบเออกูก็อยากปล่อยเหมือนกันนะ
อ่ะโอเคไปไหม
โอ้ ขอไปเลือกก่อนนะ มีเยอะมากเลย
เอาเป็นว่า DM
DM DM DM หากูก็ได้เดี๋ยวกูอ่าน
เดี๋ยวเราจะมาป้ายยากระเป๋าที่เป็นแบรนด์ทั่ว ๆ ไปที่ใช้ได้จริงราคาน่ารักแล้วเดินถือออกไปแล้วดูดีเลยดีกว่าบ้างไหมถ้าให้มึงเลือกอ่ะ
ที่ราคาน่ารัก ใช่
มึงจะอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอีกป่ะในอนาคต
กูน่าจะยังซื้ออีกแต่ว่ากูคงซื้อแบบที่ชอบจริงๆอ่ะ
เวลามึงเลือกมึงเลือกจากอะไรวะ เวลามึงจะซื้ออะ
ก็ชอบก็ชอบจริงๆชอบ
แค่เห็นก็คือชอบเลย
ใช่
ต้องไปช็อปไหม
จริงๆ ต้องไป
เนต้องไปช็อปเนไม่ซื้อออนไลน์ แล้วก็ต้องชอบจริง
เหมือนกัน
ๆ อย่างนี้เหมือนกัน มันถ้าให้ความรู้สึกที่เฮ้ยกูชอบเนอะมันไม่เหมือนใครแล้วมองยังไงก็ไม่เสียดายเงินอะโอ้ มีใบนี้ใบที่แม่ออนซื้อให้เป็นของขวัญแต่งงาน แต่อันเนี้ยเสียดายเงิน พอมันมาแบบสามแสนขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยสามแสน
สามแสน
เออใบนี้มันน่ารักมากนะเว้ยมันนิ่มๆจับดิเออมันนิ่มแล้วมันเป็นชมพูที่ถูกต้องอีกแล้วอะมึง แต่ว่าถามว่าไปไหนอะแบบมันใหญ่อะมึง
อ๋อ กูมี trick ในการซื้อของกู เวลาที่กูจะซื้อกูจะไม่ impulsive เท่าไหร่ อย่างใบ YSL ที่กูชอบที่สุดอะกูอะเดินไปเห็นที่ช็อปใช่ปะ
อืม
แล้วกูเดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกอะอยู่ประมาณสี่เดือนกว่ากูจะซื้อ
อ๋อ
เข้าใจปะคือ ทิ้งเวลาว่าดูแล้วเดือนนี้ยังชอบอยู่ไหมวะ
อันนี้จริง
ยังชอบอยู่ปะแต่ถ้ามัน
อ๋อกูไม่ทิ้งเป็นเดือนว่ะ
ถ้ามันยังแบบใช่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 อ่ะ
กูทิ้งหนึ่งถึงสองวัน ใบเนี้ยทิ้ง ใบเนี้ยทิ้ง ดูรูปแล้วดูรูปอีก
มึงต้องคิดนานอีกนิด
จริงเหรอ กูคิดสองสามวัน
คือกูต่างจากพวกมึงสมมติถ้าเกิดว่าวันนี้กูรู้สึกว่าเอ้ยกูอยากได้กระเป๋าประมาณเนี้ยกูจะเดินเข้าไปดูก่อนแล้วถ้ากูดูแล้วกูแค่ skim เออโอเคใบนี้ดีขอลองหน่อย ถ้ากูชอบกูซื้อเลย
อืม
<laughs> กูจะไม่ได้มีแบบนอนคิดนั่งคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คิดบ้างเออ
อ่าโอเค แล้วมีเทคนิคไหนอีกปะ
ไม่มีแล้วก็คิดนานๆ
อ๋อ สำหรับคนที่จะเอากระเป๋าไปเคลือบมึงเคยเอากระเป๋าไปเคลือบป่ะ
ไม่
ยัง
หรือว่าเออเหมือนกันเลยเราไม่ได้มีความรู้ใน
เคย
part นั้น แต่ว่าเคยมีกรณีที่เหมือนเขาไปทำสีดูร้านดีๆเหมือนกัน เพราะว่าบางร้านสีมันไม่ตรงกับเดิมเอาพูดไปดิ
จริง ๆมันมีกุชชี่ใบแรกในชีวิตที่กูจำได้อะกูยังใช้อยู่ของเราของเราของเรา
แต่แต่ว่าอย่างอย่างของกูอ่ะกูใช้ทุกใบนะ แต่อย่างเนี้ย
ถ้าให้มึงเลือกใบเดียวที่มึงจะต้องใช้อ่ะ มึงจะเอาใบไหน ในในของไหน มีกติกาว่าห้ามเลือกหลุยที่ดูที่ดูคลาสสิกที่สุด
โอเค ใบเดียวที่กูจะใช้ได้คือจะไปใบนี้
จริงปะ
ของเนเหรอ
ของเน
ถ้าเป็นมึงอ่ะ
อ่ะมึงอ่ะ
กูใบเขียวละกันเพราะกูชอบเขียว
อ่ะงั้นกูไปชมพู เฮ้ยกูได้อยู่สีชมพู
มึงได้ โอเค นี่คือกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกในชีวิตกู
ที่มึงซื้อเอง
กูซื้อเองด้วยเงินของกู
คลาสสิกมาก
คลาสสิกมากดีมาก ๆแล้วก็ยังน่ารักอยู่พอไปพูดถึงว่าเคยล้างกระเป๋าสักกระเป๋าไหมใบนี้เป็นใบแรกที่ซักเพราะว่าลาขึ้น
คลาสสิก มาก
จริง ๆ แต่น่ารักมากไหมมึง มันลาขึ้นเองมึงด้วยหนังด้วยอะไรของมันอะมึง
ไม่ใช่ด้วยหนังหรอกกูว่า
จริงเหรอ
จริง
มันชื้น มึงไม่มีกระเป๋าตอนเด็กอย่างนี้กันเหรอ
ตอนเด็กกูไม่ใช้เลย
เออ
กระเป๋า
ไง
ใช่
กูตอนเด็กกูก็ไม่ใช้ตอนเด็กกูตัง
อ่ะโอเคจบละบาย
มึงหยิบกระเป๋าที่กูใช้จริงมาสิ
อยากได้ไป
ก็ใช้หนังปลอมๆ ราคาประมาณน่าจะหนึ่งร้อยบาทร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้
สองร้อย
กูชอบนะ
ย
จริง ๆ แล้วอ่ะ
ดีมันก็ไม่ค่อย
จริงๆแล้วอะ
จริง ๆแล้วอ่ะ
พังโดนฝนก็ได้โดนที่อะไร
ตากฝนก็ได้
ตอนเนี้ย
ก็ได้
ฝนตกก็บังหัว
เครียดละ เครียดเก็บ